ไปค่ะ ไปค่ะ ไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เข้าข้างในใส่แมสนะคะ
อืม
น้อยเร็วถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปได้จ้ะเอาไหมเอาเอาไหมจ้ะ ถ่ายป่ะจ๊ะ
นี่ลงทานเหรอ
อืม
กินฟรี ดูดูผักสิ
ตลาดต้องชมว่างั้น
อุ้ยนี่มะระเหรอมะระหวานเหรอ
อืม
อืม มะขาม
ส้มโอมา
แดงดีเนาะ
ส้มโอเท่าไหร่สี่ลูกร้อย
สี่ลูกร้อยสามลูกร้อยสองลูกร้อยเดี๋ยวค่อยออกมาเอา
เดี๋ยวเรามาออกมาเอานี่
จ้า
ครับ
ว้ายมะกอกเดี๋ยวไปตำส้มพี่เดี๋ยวไปกินส้มตำมะกอกเรา นี่นี่นี่เดี๋ยวจะซื้อกลับเดี๋ยวตอนกลับอย่าลืมบอกนะ
มะกอก นี่อะไร ผักอะไรลิ้นฟ้าเหรอ
อย่าลืมเออ เพกา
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 เพกาหรือลิ้นฟ้า สตอไหม
เนี่ยสตอ
สตอไหม
สตอ
กำละเท่าไหร่ยี่ห้า
พวงละยี่สิบห้าเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กำละยี่ห้าบาทสตอสตอสตอ มาเดินไปเลย
ฝั่งนู้นก็มีนะ
อืม
เออ เฮ้ยเยอะอะค่ะเยอะเยอะเยอะ
มันมันดีตรงที่ว่าของมันหลากหลายไง
มานะ น่ามาค่ะวัดอะไรนะวัดหลวงพ่อปากแดงเหรอ
เป็นเป็นอาหาร
นครนายก
หลวงพ่อปากแดง
หลวงพ่อปากแดงค่ะ
นครนายก
เองหยิบเองทำบุญ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนทำบุญ
ฝั่งนู้นผักก็เยอะดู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 ผักอะไรผักกูด
อันนี้ผัก ผักตามบ้านอ่ะผัก
ผักกูดผักแคล
หายากนะ
นี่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 อันเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ย
ใบบัวบก
อยากได้เนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยเอาออกมาเอา อันอันนี้ผักอะไรอ่ะ
ผักชีล้อมครับ
ชิล้อม
แต่นี้อันนี้มันไม่ใช่บัวบกที่เราที่เขาปลูกใบใหญ่ๆนะ
อันนี้บัวบกบ้านนี่กิน
บัวบกบ้านอันนี้อร่อย
ไหว้ไปไหว้ในโบสถ์ใส่ตู้แล้วหยิบไปค่ะไม่มี
เนี่ยเนี่ยหายาก
อันนี้คือ
แบงค์ย่อยมาแลกใส่ตู้เองหยิบเองทำบุญเราเองเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า
ตรงนี้ของวัดค่ะได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ชุดไหว้ไปไหว้ในโบสถ์ค่ะถือชุดไหว้ตรงนี้ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงค่ะขออะไรก็จะได้สำเร็จกล้วยๆง่ายๆเหมือนกับถาดกล้วยที่เราถือไปไหว้ไปขอพรไปขอความศักดิ์สิทธิ์จากองค์หลวงพ่อค่ะใส่ตู้เองหยิบเองทำบุญเราเองเลยค่ะตรงนี้ของวัดค่ะได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ชุดไหว้ไปไหว้ในโบสถ์อ้อมมาด้านหน้าเลยค่ะไม่มีแบงค์ย่อยมาแลกค่ะขออะไรก็จะได้สำเร็จกล้วยๆง่ายๆเหมือนกับถาดกล้วยที่เราถือไปไหว้ไปขอพร
ลูกอะไรตะลิงปิงอ่ะ นี่เรา มาบูชา
ไปขอความศักดิ์สิทธิ์จากองค์หลวง
ดอกไม้แล้วก็เครื่องบูชา
ใส่ตู้แล้วหยิบไปค่ะไม่มีแบงค์ย่อยมาแลกค่ะใส่ตู้เองหยิบเองทำบุญเอาเองเลยค่ะ
กราบไหว้หลวงพ่อปากแดงนะครับ นี่ฮะ
เอาหยิบเลยค่ะ
ค่ะได้บุญได้กุศลได้
อ่าหยิบไปคนละชุดเลย คนละชุดครับ
ไปแล้วเดินตรงเลยค่ะมีแบงค์ย่อยมาแลกได้
คนละชุดลูกหยิบหยิบไปหยิบไป หยิบไปคนละชุด
ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะใส่ตู้ ค่ะได้บุญได้กุศลได้ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดง
อืม
ใส่ตู้เองหยิบเองทำบุญตรงนี้เลยค่ะเดินตรงไปเลยค่ะ ได้ชุดไหว้แล้วเดินตรงไปค่ะตู้เทียนทองแดงหน้าโบสถ์ค่ะ เดินตรงไปค่ะได้ชุดไหว้แล้วเดินตรงไปค่ะ
พี่ พี่ไม่นะ เป็นมัดแล้วเนี่ย
ไหว้ไปไหว้ในโบสถ์ใส่ตู้แล้วหยิบไป
ไปเลย
นี่น้องกี้
ตรงไปด้านนู้นเลยค่ะได้ชุดไหว้แล้ว
อยากกินนะ บอระเพ็ด
ตู้เลยนะคะชุดไหว้แล้ว
คืออะไรอ่ะหามานาน
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดเหรอ
ใช่
ใส่ตู้แล้วหยิบไปค่ะ มีแบงค์ย่อยมาแลกได้นะคะ ถือชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงใส่ตู้เองหยิบเองทำบุญเอง นี่ของวัดค่ะได้บุญได้กุศล ป้าค่ะ
เอาเราเอาไปตรงไหน
ตรงตรงไป ตรงไป
ใช่ใช่ใช่อือทือไหมน่ะใช่อะไร ใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นอ่ะไม่เห็น
ใช่ไหม
ไม่เห็น
อือถือเป็นแท่งๆนะเป็นต้นๆน่ะเหมือนข่าน่ะ
ไม่ใช่หรอก กล้วยไข่
ไข่
หวีละสามสิบบาท
เลี้ยวขวาด้านนี้นะครับไหว้พร้อมกันเลี้ยวขวาด้าน
เดี๋ยวเราไปไหว้ก่อน
เลี้ยวขวาด้านนี้เลยนะ
เต็มมือเลย
เลี้ยวขวาด้านนี้เลยนะครับไหว้พร้อมเลยนะเลี้ยวขวาด้านนี้เลยนะไหว้พร้อมเลย เดินตรงเข้าไปด้านในนะไหว้พ่อแดงเดินตรงด้านใน มา
ของอะไรมีได้มีทอนนะครับแบงค์ทอนได้จ้า
เลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวาเดินตรงด้านในนะไหว้พ่อแดง
เรามาถึงวัดหลวงพ่อปากแดง
เลยนิดนึงเลยนิดเดียวไม่เป็นไร
จ่ายค่าธรรมเนียม
มาด้านนี้เลยนะเข้าด้านนี้ครับผมเข้าด้านนี้ ถอดรองเท้าแล้วเดินตรงเข้าไปด้านใน บูชาพวงมาลัยธูปเทียนด้านในนะไหว้พ่อแดงเข้าด้านซ้ายด้านเดียวนะครับผม ถอดรองเท้าแล้วเดินตรงเข้าไปเลยนะฮะ ต่อแถวไว้เลยครับต่อแถวไว้เลยนะครับบูชาพวงมาลัยธูปเทียนด้านในไหว้พ่อแดง นะครับเดินตรงเข้าไปเลยนะฮะ ขอพรท่านออกมาแล้วแวะดูได้ครับวัตถุมงคลร่วมกันวัดนะครับดูได้เลยนะครับ
ได้ธูปเทียนทองพวงมาลัยด้านหน้าแล้วมาธูปเลยค่ะ ยืนจุดธูปที่โต๊ะกันซะก่อนนะคะใครยังไม่มีน้ำแดงมารับน้ำแดงกันไปด้วยค่ะไหว้พระอย่าขาดน้ำค่ะ ทองพวงมาลัยด้านหน้าเชิญมาด้านใน บูชาธูปเทียนทองพวงมาลัยด้านหน้าแล้วมารับน้ำแดงด้านในค่ะ รับน้ำแดงกันไปด้วยค่ะบุญคนละสิบบาทค่ะ ไหว้พระอย่าขาดน้ำค่ะจะได้ไปทำพิธีต่อค่ะ ขออะไรก็พรได้แต่ไหว้กันให้ครบเลยค่ะ บูชาธูปเทียนทองพวงมาลัยด้านหน้าแล้วมารับน้ำแดงด้านในค่ะ บูชาธูปเทียนทองพวงมาลัยด้านหน้ากันซะก่อนนะคะท่านละยี่สิบบาทปัจจัยใส่ตู้ค่ะ แล้วมารับน้ำแดงด้านในค่ะ
มัดสิบบาท ครับหลังจากที่เราไป ไหว้พระ ขอพรจากหลวงพ่อปากแดงในโบสถ์แล้วนะครับ แล้วก็ออกมาดูตลาดนะครับ ตลาดภายในวัดนะครับ มาซื้อผัก พวกผักพวกอะไรต่างๆ นานานะ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำกินที่บ้านนะฮะ เสียงฟ้าร้องเหมือนฝนจะตกเลย เมื่อกี้ยังแดดร้อนอยู่เลย ตอนนี้ฟ้าร้องซะละ
ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะใส่ตู้เองกินเองทำบุญเราเองเลยค่ะตรงนี้ของวัดค่ะ ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ชุดไหว้ไปไหว้ในโบสถ์ค่ะถือไปหยิบไปค่ะ ตรงนี้ของวัดค่ะได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ชุดไหว้ไปไหว้ในโบสถ์ถือชุดไหว้ตรงนี้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดง
อะไรเอ่ย ไหลไหลไหลบอลไหลบัว
ตู้แล้วหยิบไปค่ะไม่มีแบงค์ย่อยมาแลกได้
เหมือนก็มันก็เหมือนไหลบัวเพราะมันเป็นรากของบอน
ตู้แล้วหยิบไปค่ะ
กินไงอ่ะ
ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะใส่ตู้เองกินเองทำบุญเราเอง
เอาไปต้มครับแต่ว่าตอนต้มพอมันยุบหน่อยนึงแล้วเราก็มะขามเปียกใส่ลงไปครับ ใช่ไหม ใช่ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยครับ
ตัดฝาดด้วยอ่ะ
ใช่ไม่ได้ไม่ทาน
มันคัน
แต่ว่ามันอร่อยต้มให้เปื่อยนะครับ ต้มเปื่อยๆ ต้ม
ปากไม่บวมนะ
ปลาร้าสับอะไรเงี้ยอร่อยครับ
มันจะคันใช่ไหม
กระป่นใช่ครับ
ปากจะบวมไหมเนี่ย
ไปถึงก็ต้มได้เลยหั่นแล้วก็ล้างแล้วก็ต้มได้เลย บอกออกหน่อยๆครับลองดูครับแต่ว่าอย่าลืมใส่มะขามเปียกนะ
นี่ผักกูด กูดผักกูด ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปกินอะไร สะเดามันสะเดาทวาย
ชุดไหว้แล้วเดินตรงไปค่ะไม่มีแบงค์ย่อยมาแลกได้ค่ะ
มีแผนจะกินกับข้าวอะไรอ่ะ น้ำพริกอ่ะ
อ่ะจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะที่ไปเที่ยววันนี้ เที่ยวในรอบนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้เนาะ ดูจาก ท้องฟ้าแล้วฝนก็จะตกทีมงานก็จะกลับแล้วเนาะ อ่าก็จะฝากช่องไว้เนาะ ก็ยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะบ๊ายบาย